สายไหม สายไหมไปไหนนี่นะคะทุกคนสายไหมมีน้องใหม่แล้ว โอ้โห สีดำ
ชื่อว่าน้องมานี
ชื่อน้องอะไรนะคะ
มานี
โอ้น้องมานีนี่นะ น้องมานีเป็นพันธุ์อะไรคะพี่เกลลี่
เป็นพันธุ์ชิสุค่ะ
ชิสุผสมชิวาว่าใช่ไหมคะโอ้
ค่ะ
ส่วนสายไหมนะคะ เป็นพันธุ์ปอมผสมชิสุนะคะ ทุกคนนี
มีค่วามเหมือนกัน
มีความชิสุเหมือนกันใช่ไหม นี่อันนี้น้องมานีเป็นหมาของข้างบ้านพี่เกลลี่นะคะ ทุกคน <laughs> ตัวเล็กจิ๋วมาก
มันปากมีแต่ทราย
เล็กกว่าสายไหมอีก
นี่ค่ะถ้าใครอยากรู้ชื่อน้องอ่านตรง
นี่นะคะ ชื่อน้องน้องมีป้ายคอด้วยนะ
ที่จริงหนูว่าน้องจะหน้าเหมือนสายไหมมากกว่านะ เพราะว่าสายไหมมันขนปุ้งไงมันก็เลยไม่เห็นหน้า
หน้าเหมือนกันเหรอ มีความคล้ายเหรอ อ๋อแต่สายไหมขนฟูเหรอไหนแม่กุ้งดูดิ
แต่ว่าอันเนี้ยจมูกมันจะดำ
ไม่เหมือนพี่เกลมันคนละทรงกัน
ไม่แค่มันเหมือนใส่ไหม
ไหนมาเอาไปเอาไว้ข้างกันสิอะเหมือนไหม ดูซิไหนมีความคล้ายกันไหม ไหนดูดิ
คล้ายอยู่นะ
ไหนคล้ายไหมคล้ายไหมใส่ไหม
คล้ายอยู่นะ
คล้ายเหรอ คล้ายอยู่ไหม <laughs>
คล้ายกว่านี้ เพราะว่าสายไหมขนมันปูไงต้องมีตัดขนถึงจะรู้
สายสายไหมขนหน้ายาวแล้วนะคะ ทุกคน แทบจะมองไม่เห็นตาแล้วนะ ให้เขาทำความรู้จักกันก่อนพี่กับน้องนะ อันนี้มันเป็นชิวาว่าไงพันธุ์ผสมชิวาว่าไงมันก็เลยตัวเล็กเนาะ แต่สายไหมมันปอมปอมกับ
ชิสุ
ชิสุ ตัวก็เลยโตกว่านะ น้องมานีมันเป็นชิสุผสมชิวาว่าโอ้ยแม่กุ้งจะเริ่มสับสนแล้วเนี่ยทุกคน
ใช่ไม่หนีแต่มีมี่อะหนี
อ่า ใช่ ดูดิ สายไหมไม่หนีมานีนะทุกคน แต่ว่ากับมิมี่สายไหมกลัวสายไหมหนี มาแล้วน้องมาหาแล้ว สายไหมน้องมาหาแล้ว
แต่น้องไม่กัดเลยนะไม่กัดเหมือนสายไห่
ใช
มกับมีเลยอะ
เขาเขาแบบเขามีกลิ่นเดียวกันเปล่า เขามีความ
อันนี้กินหอมกว่า
<laughs> ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาสายพันธุ์เดียวกันไงเขามีชิสุเหมือนกันไงพี่เกลลี่เขาก็เลยแบบว่า นี่ไงสัมผัสกันได้หรือเปล่าเป็นกลิ่นเดียวกัน
แต่หนูว่าถ้าน้องโตสองเดือนอาจจะขนแบบนี้ก็ได้นะ น่าจะ
<laughs>
กว่าน้องจะสองเดือนใส่มันก็สามเดือน
น้องฉี่น้องฉี่น้องฉี่แล้ว
เอ๊
<laughs> น้องฉี่
ไม่ชี้ไม่ชี้
น้องฉี่ เอาเหรอทำท่าเหมือนฉี่เลย
น้องนั่งไง
เบาเบา
เก็บกดเยอะหรอ ไม่มีใครรักหนูแล้วหรอ
ใช่ที่ไหนล่ะแม่รักหนูตลอดเลยเพราะหนูเป็นลูกล่าของแม่ <laughs> ลูกล่าแปลว่าอะไรคะลูก
รักหนูตลอด ลูกลาแปลว่าลูกคนเล็ก
<laughs> ลูกคนเล็กนี่นะสายไหมเป็นลูกล่านะคะ ทุกคน
ตอนหนูเอาคืนอะมานีอะน้องคือแบบวิ่งเล่นเลย
ลูกล่า เออ
วิ่งเล่นในบ้านเลยอะ
อามานีไปคืนแล้วเนาะน้องตัวเล็กนี่